กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับข้ามคานประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับสำหรับเมื่อวานครับ ต้องบอกว่าเป็นวันที่ดีของเราจริงๆครับ อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ แต่ ไม่มีเสียเลยสักคู่ครับสำหรับเมื่อวานครับ ตัว วี ไอ พี ที่ให้ไปในกลุ่มครับสลาเวียปาร์คเจอกับดานิโปคู่นี้ให้ต่อสลาเวียปาร์คที่ราคาลูกครึ่งครับสุดท้ายชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้คู่ วี ไอ พี ชัวร์ตัวจริงครับ ค่อนข้างจะมั่นใจครับกินไปเต็มๆครับชนะไป สามศูนย์ สลาเวียปาร์คต่อลูกครึ่งไม่มีปัญหาสำหรับตัว วี ไอ พี ครับสำหรับในหน้า YouTube สาม คู่ที่ให้ไปเมื่อวานครับคู่แรกครับคาราบักเจอกับ เอส เจ เค เฮลซิงกิคู่นี้ให้รอง เอส เจ เค เฮลซิงกิที่ราคา ลูกควบลูกครึ่งครับสุดท้ายเป็นคาราบักที่ชนะไป สองหนึ่ง ครับรองลูกควบลูกครึ่งกินไปครึ่งหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่สองครับเลสพอเนาเจอกับสปาร์ตักเตอร์นาวาคู่นี้ให้ต่อเลสพอเนาที่ราคาหนึ่งลูกครับสุดท้ายเลสพอเนาเปิดบ้านชนะไปสองประตูต่อหนึ่งสำหรับคู่นี้เจ้าไปครับคู่ที่สามครับ เอฟ ซี บอลคานเจอกับลินคอนเลดอิฟสำหรับคู่นี้ให้ต่อ เอฟ ซี บอลคานที่ราคาลูกครึ่งครับสุดท้ายชนะไปสองประตูต่อศูนย์กินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าเมื่อวานผลงานค่อนข้างจะดีครับอาจจะมีเจ้าบ้างมีกินครึ่งบ้างแต่ไม่มีเสียสักคู่ครับอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปครับต้องบอกว่า ถือว่าเป็นวันที่ดีครับ วันนี้ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เริ่มเตะกันแล้วครับคู่แรกวันนี้ครับเบอร์ลี่เจอกับแมนซิตี้ครับโอ้โหมันแน่นอนครับ พรุ่งนี้ครับวันเสาร์ที่สิบสองเปิดตัวเปิดหัวพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฟุตบอลใหญ่เริ่มทยอยกันมาเปิดแล้วครับสำหรับวันนี้ขอตามกระแสนิดนึงครับคู่ วี ไอ พี วันนี้ครับจัดไปเลยครับเบอร์ลี่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยครับ เราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับสำหรับตัว วี ไอ พี วันนี้ครับเบอร์ลี่ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ไม้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในการเล่นฟุตบอลกระชับมิตรสำหรับแมนซิตี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอในเวลากับอาร์เซนอลไปครับในฟุตบอล คอมมูนิตี้ชิลด์ครับสุดท้ายดวลจุดโทษครับเป็นอาร์เซนอลที่แม่นกว่าครับสุดท้ายแมนซิตี้แพ้ลูกโทษไปครับ หนึ่งประตูต่อสี่ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นแมนซิตี้ที่ถล่มเบอร์ลี่ไปหกประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นแมนซิตี้ทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งสำหรับคู่นี้ใครอยากได้ทีเด็ดไปตามกันในกลุ่มได้เลยครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคู่นี้ฟุตบอล วี ไอ พี ค่อนข้างจะชัวร์ครับมันเห็นได้ชัดเหลือเกินครับสำหรับบอล วี ไอ พี วันนี้ครับโอเคครับสำหรับในหน้า YouTube วันนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับคู่แรกของ ในหน้า YouTube วันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างอัลเมเรียพบกับราโยเบเยกาโนครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับนัดเปิดหัวเหมือนกันครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของอัลเมเรียพวกเขาบุกไปชนะกานาดาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในฟุตบอลกระชับมิตรสำหรับราโยเบเยกาโนครับนัดที่ผ่านมาพวกเขากระชับมิตรเสมอกับไบรตันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นราโยเบเยกาโนครับที่ชนะอัลเมเรียมาได้สองประตูต่อศูนย์สำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นอัลเมเรียเจ้าบ้านต่อที่ราคา ปอปาครับต้องบอกว่าคู่นี้สูสีกันเหลือเกินครับมาเจอกันวันนี้นัดเปิดหัวต้องบอกว่าต้องการผลการแข่งขันที่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับนัดเปิดหัวครับสำหรับอัลเมเรียต้องบอกว่าเจ้าบ้านวันนี้ครับต้องบอกว่า ผลงาน ถือว่าลุ่มๆดอนๆครับช่วงหลังครับตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่ผ่านมาครับกระชับมิตรก็มีแพ้บ้างเสมอบ้างครับชนะบ้างครับตามภาษาครับเป็นทีมระดับ เกรดล่างๆของลาลีกาครับอัลเมเรียครับไม่ต่างจากราโยครับราโยฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่า ทำได้ดีเกินคาดครับแต่มาตรฐานของพวกเขาก็ใกล้ๆเคียงกับอัลเมเรียเจ้าบ้านวันนี้ครับไม่มีอะไรมากคู่เนี่ยครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับคู่แรกของลาลีกาวันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะทำอะไรกันได้ครับราคาปอปาแบบนี้ก็อยู่บอลรองอย่างราโยครับบอลคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันครับนัดแรกก็ ฟุตบอลทั้งสองทีมไม่น่าจะ ลงตัวกันเท่าไหร่ครับคืออุ่นเครื่องมาก็ผลงานไม่ค่อยดีครับ วันนี้ครับจบลงด้วยผลเสมอน่าจะยุติธรรมกับทั้งสองทีมครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันครับ อัลเมเรียก็ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับราโยก็ไม่มีทีเด็ดอะไรที่จะบุกมาถล่มอัลเมเรียได้ครับบอลสูสีกันยังไงก็ต้องอยู่บอลรองไว้ก่อนครับคิดว่าคู่นี้น่าจะแบ่งแต้มกันครับกับราคาปอปาคิดว่าราโยน่าจะเอาอยู่ครับ ยังไงก็ต้องเลือกจิ้มราโยอยู่แล้วครับฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้ดีระดับหนึ่งครับราโยคิดว่าวันนี้พวกเขามีทีเด็ดพอครับที่จะบุกมาแบ่งแต้มจากอัลเมเรียได้สำหรับคู่นี้รองราโยที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างรอยัลอันสเวปพบกับคอไทครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอล ลีกสูงสุดของเบลเยียมครับจูปิแลลีกของเบลเยียมครับตีหนึ่งสี่สิบห้าครับตามเวลาบ้านเราครับ รอยัลอันทเวปครับอันดับแปดของตารางคะแนนครับสองนัดที่ผ่านมามีสามคะแนนสำหรับคอไทครับอันดับสิบห้าของตารางคะแนนครับสองนัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนครับ เราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของรอยัลอันทเวปพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับอันเนเลส หนึ่งศูนย์ ครับสำหรับคอไทครับนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านแพ้ให้กับแซงทวีดองไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นรอยัลอันทเวปที่ชนะคอไทมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นรอยัลอันทเวปต่อที่ราคาลูกครึ่งครับรอยัลอันทเวปครับแชมป์เก่าครับต้องบอกว่า นัดที่ผ่านมาค่อนข้างจะน่าเสียดายพอสมควรครับบุกไปแพ้ให้กับอันเดอร์เลสครับแต่เป็นการแพ้ให้กับทีมใหญ่เหมือนกันครับไม่ ไม่เป็นไรครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งครับเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะดีครับมีตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในลีกใหญ่ๆของยุโรปพอสมควรครับสำหรับรอยัลอันทเวปครับ คอไทยวันนี้มาเยือนครับหนักใจน่าดูครับสองนัดที่ผ่านมาพวกเขาไม่ชนะคู่แข่งเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าแย่จริงๆครับสำหรับคอไทยแย่ตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่ผ่านมาครับกระชับมิตรไปก็ไม่ได้มีผลอะไรขึ้นครับยังหาจุดลงตัวของพวกเขาไม่เจอครับสำหรับคอไทยครับสำหรับคู่นี้ราคาลูกครึ่งตัวผมมองว่าแพงไปแต่ยังไงก็ต้องกัดฟันต่อรอยัลอันทเวปครับคิดว่ารอยัลอันทเวปน่าจะเก็บสามคะแนนในบ้านของตัวเองได้ตามเป้าครับไม่น่าจะมีปัญหาค่อนข้างจะเหนือกว่าพอสมควรครับกับราคาลูกครึ่งมันไม่มีอะไรมากจริงๆครับเม็ดแรกมาเมื่อไหร่ก็ลุ้นเม็ดสองเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้มั่นใจรอยัลอันทเวปไม่มีแพ้ไม่มีเสมอในบ้านของตัวเองวันนี้ครับมั่นใจว่าชนะได้ครับอยู่ที่ว่าพวกเขาจะยิงได้กี่เม็ดเท่านั้นเองครับกับราคาลูกครึ่งไม่มีอะไรมากไปลุ้นเม็ดสองกันครับคู่นี้ต่อรอยัลอันทเวปที่ราคาลูกครึ่งครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างบาก้าพบกับฟามาริเกาครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลซูเปอร์ลีกาของโปรตุเกสครับนัดเปิดสนามครับนัดเปิดหัวเลยครับตีสองสิบห้าครับตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของบาก้าพวกเขาเปิดบ้านชนะ แบ็กกา โทโพล่ามาสามประตูต่อศูนย์ครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบที่สามนัดแรกครับสำหรับฟามาริเกาครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะชาเวตได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในฟุตบอลกระชับมิตรสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นบาก้าที่ถล่มฟามาริเกาไปสี่ประตูต่อหนึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็นบาก้าต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับต้องบอกว่าบาก้าช่วงนี้ค่อนข้างจะดีครับขวัญกำลังใจวันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกครับสามารถชนะคู่แข่งไปถึง สามศูนย์ ครับกุมความได้เปรียบก่อนที่จะไปเล่นนัดที่สองครับต้องบอกว่าวันนี้นัดเปิดหัวของลีกโปรตุเกสยังไงก็ต้องเอาครับถึงแม้พวกเขาจะมีติดห่วงในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองครับสำหรับบาก้าครับแต่วันนี้นัดเปิดหัวครับยังไงก็ต้องเอาครับเพราะนัดแรกในแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็ซัดมา สามศูนย์ ครับขอแค่บุกไปเสมอหรือแพ้สองลูกก็ยังเข้ารอบครับตอนนี้บาก้ากำลังติดลมบนครับบอลลีกก็อยากเจอครับบอลถ้วยก็อยากได้ครับมาเลยครับบาก้าครับเจอใครหน้าไหนก็ได้ครับบอลต้นฤดูกาลครับความสดของนักเตะมันมีอยู่แล้วครับจะเตะกันทีจะเตะกันบ่อยยังไง มันไม่มีปัญหาครับกับเรื่องแค่นี้ครับบาก้าครับอยู่ในช่วงที่ดีครับลูกควบลูกครึ่งตัวผมมองครับ หนึ่งเม็ดอะ มีแน่นอนครับในบ้านของพวกเขาครับฟามาริเกาครับไม่ดีเท่าไหร่ครับบอกเลยครับ ต้องบอกว่า ถึงแม้จะกระชับมิตรจะจะได้ผลการแข่งขันที่ดีครับแต่มันเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องเนาะในฟุตบอล ถ้วยของโปรตุเกสพวกเขาก็ตกรอบไปแล้วครับมันคือคือเล่นบอลแบบ ทางการจริงจังฟามาริเกาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่บอลอุ่นเครื่องอ่ะดีครับยอมรับครับแต่วันนี้มาเจอของจริงเจอของแท้อย่างบาก้ายังไงก็ไม่มีทางครับตัวผมกล้าพูดเลยบาก้าโคตรทีเด็ดเลยครับวันนี้ครับหนึ่งลูกสามคะแนนของพวกเขามีแน่นอนครับถ้าไม่ยิงนกตกปลาวันนี้บาก้ามีถล่มแน่นอนครับบาก้าสอนบอลฟามาริเกาแน่นอนครับคู่นี้ค่อนข้างจะห่าง ห่างกันเยอะพอสมควรครับบาก้าเล่นในบ้านโอ้โหไม่มีปัญหาครับพวกเขาครับไม่ได้สวยแค่สนามครับ สวยทั้งการขึ้นเกมเล่นเกมครับบอลเท้าสู่เท้าโอ้โหทีมนี้ต้องยอมรับครับบาก้าชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรมาต้านครับฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกตัวผมก็มั่นใจว่าพวกเขาน่าจะเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มได้ครับต้องบอกว่าสุดเซอร์ไพรส์จริงๆครับสำหรับบาก้าฤดูกาลที่ผ่านมาแรงต่อเนื่องครับวันนี้ยังไงก็ต้องอยู่บาก้าครับลูกควบลูกครึ่งไม่มีอะไรมากครับลุ้นเม็ดสองอีกแล้วครับท่านสำหรับคู่นี้คู่นี้ต่อบาก้าที่ราคาลูกควบลูกครึ่งไปเลยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ จัดไปเลยครับฟุตบอลลีกของทั้งสี่ลีกเลยครับวันนี้ครับฟุตบอลค่อนข้างหลากหลายเอาละครับต้องบอกว่าช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่ๆเปิดตัวผมค่อนข้างจะมีข้อมูลในมือเยอะเหลือเกินมีทีเด็ดให้ทุกคนครับวันนี้ครับคู่ วี ไอ พี ครับเบอร์ลี่แมนซิตี้เจอกันในกลุ่มครับคู่นี้บอกเลยครับเด็ดดวงแน่นอนครับใครอยากได้ทีเด็ดคู่นี้ไปตามกันได้ครับสำหรับในหน้า YouTube ครับคู่แรกครับอัลมาเรียเจอกับราโยเบเยกาโนคู่นี้ให้รองราโยเบเยกาโนที่ราคาปอปาครับคู่ที่สองรอยัลอันทเวปเจอกับคอไทยคู่นี้ให้ต่อรอยัลอันทเวปที่ราคาลูกครึ่งครับ คู่ที่สามครับบาก้าเจอกับฟามาริเกาคู่นี้ให้ต่อบาก้าที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับตัวผมและใครที่ติดตามผลงานของผมครับกดตัวไหนจิ้มตัวไหนขอให้ได้ขอให้โดนครับเฮงๆรวยๆครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับข้ามคาน